เกมนี้นะครับผมตั้งใจมาเล่นฮีโร่ใหม่ตัวนี้นะครับในร่างปีศาจนะ ถ้าร่างเทพนะครับมันจะเป็นอีกหนึ่งเซต item อะถ้าร่างปีศาจก็จะเป็นเน้นสายโจมตีนะครับ damage ตีไวพวกนี้ดูดเลือดนะครับแต่ว่าถ้าเป็นร่างเทพอะจะเป็นพวกลด cooldown damage แรงๆนะครับไม่เน้นตีไวอะ ก็เพราะว่ามันเป็นร่างที่ต้องอาศัยการใช้ skill นะครับในการทำ damage เกมนี้ไม่มีฟาร์มนะครับทุกคน คือเอมิลี่เขาเอา skill ฟาร์มมาแต่ว่าไม่ฟาร์มครับไม่เป็นไรไม่รู้ฮะ เกมที่แล้วก็เจอนะครับแบบนี้งงเลยครับงงเลย เอาเดี๋ยวเพื่อน ตั้งแต่เลเวล1ถึง3นะครับก็จะเป็นร่างมนุษย์นะ เดี๋ยวเราก็อัพ skill 2มาก่อนนะครับเอามาต่อทำ damage นะ โอเค เซต item ที่ร่างปีศาจก็ตามนี้นะครับร่างนี้เฮ้ยจะตายนี้เนี่ยเรียบร้อยครับ skill มันไกลนะครับเนี่ย skill 2อ่ะดู มันไกลเกินระยะเลยนะ มันโดนแย่งแล้วโดนแย่งปลาแล้วโดนละโดนละโดนละ นี่ครับ เก็บตาย ชึบเฮ้ยถึงเหรอถึงครับ <laughs> ไกลนะเนี่ย skill 2เฮ้ยจะตายเลยครับ ปึ๊บ นิดเดียว เช็คครับเช็คแป๊บหนึ่งในป่าหรือเปล่ามีตัวมาว่ะ ปึ๊บเฮ้ยมาพอดีครับปีศาจมาแล้วเทพก็มาครับ เอาดีครับ skill ปุ๊บโจมตีเอาดิ นี่ครับ เฮ้ยเราได้ครับได้ kill คือร่างเทพเงื่อนไขในการทำ damage มันง่ายนะครับไม่ยากนะ ก็คือต้องเรา skill ปล่อยโจมตี skill ปล่อยโจมตีอ่ะถ้าเรามัว skill ค้างชาร์จอยู่เนี่ยมันหลบได้ฝั่งตรงข้ามก็หนีไปละต้องใส่ damage จากส่วนนี้นะครับในการ combo นะ skill ปุ๊บโจมตี skill ปุ๊บโจมตีอ่ะ แต่ว่าถ้าเป็นร่างปีศาจคือเน้นโจมตีเลย เนี่ย เห็นไหมครับชาร์จนานมากเลยครับ ปึ๊บเห็นไหม ร่างปีศาจด่วนครับหนีด่วนเลย หนีด่วนครับ เพื่อนตัวโล่ตันได้เพื่อนตันได้คือตายนะสวยครับ ปาด skill 2ครับ skill 3โจมตีเรียบร้อยครับ ต้องดักละจะไปไหนอ่ะ นี่ครับ นี่ครับ skill ปึ้มโจมตี ปาดครับปึ๊บเรียบร้อยครับ ตอนนี้ผมได้ Frost Hammer มาแล้วครับดูนะมันตี slow นะครับ มาดิ มาเลย ปึ๊บตันครับปั๊มเรียบร้อยครับตายอันเลนเนียนป้อมเลยครับ มาดิ1-1ไปละ1-1ไปแล้วครับเอาดิ ulti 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 เลย skill 3รอเลยครับบึ้มนิดเดียวขอปาดไม่ได้ ดัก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  เจอแล้วปาด skill 3ครับบึ้มครับปาดอีกหนึ่งที เรียบร้อยครับกว่าจะได้ kill สจวตไปไหนครับจวด ขอโดนรัดมาบ่อยแล้ว เอาดิเอาดิเพื่อน ulti ดี ulti ดี มาบวกครับจังหวะนี้ใบก็ใบเออใบก็ใบเออครับ มาเลยจังหวะนี้ครับ ไปครับไหนป้อมเลย ปาดหนึ่งทีเรียบร้อยครับร่วง อ๋อน่าจะจบแล้วครับ ก็ลองมันเข้าเซิร์ฟไทยนะครับมา test กันได้นะครับ จบละประมาณนี้นะครับคลิปนี้